สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชญคุปต์ ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ ศึกใหญ่นัดหยุดโลกประจำสัปดาห์นี้ของเวทีพรีเมียร์ลีกไม่มีคู่ไหนเกินหน้า สอง ทีมชนะรวดจาก สอง เกมแรก ทั้งคู่ยิงได้ ห้า ประตูและยังรักษาพรหมจรรย์ได้อย่างมิดชิด ทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลที่โคจรมาพบกันอย่างรวดเร็วเพียงสัปดาห์ที่ สาม ดังนั้นบิ๊กแมตช์ระดับนี้มีตัวเลขที่น่าสนใจมากมายรอคุณอยู่ครับ และแน่นอนทางต๊อกตั้มจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังครับ เริ่มต้นจากการพบกันตัดวงที่ สิบสาม เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ผลเอียงเข้าหาเชลซีครับ เพราะว่ามีเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลชนะไปได้ นอกจากนั้นเชลซีชนะ หก เสมอกัน ห้า ครั้ง ผลจากฤดูกาลที่ผ่านมาณแอนฟิลด์ เชลซีบุกเอาชนะไปได้จากประตูนี้ของเมสันเมาท์ ทั้งนี้แฟนหงส์ประมาทเชลซีไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะในพรีเมียร์ลีกพวกเขาบุกปราบทีมรักของคุณได้ถึงแอนฟิลด์ตั้ง เจ็ด เกม เป็นรองเพียงแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับที่ทำได้มากกว่าในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนั่นคือ สิบสอง เกม อย่างไรก็ตามครับหากมองเรื่อง head to head ช่วงต้นในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบสอง เกมแรกที่พบกันลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เชลซีเลยนะครับ ชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า ทว่าหลังจากนั้นลิเวอร์พูลชนะเพียง สิบสอง เกมจาก สามสิบหก นัดต่อมา เป็นเชลซีที่ชนะมากกว่า นั่นคือ สิบห้า เกม จาก สอง นัดแรกของฤดูกาลนี้ทั้งคู่เก่งพอกันนะครับ เก็บได้ หก คะแนนยิงได้ทีมละ ห้า ประตูและยังไม่เสียเลย ดังนั้นหากเกมวันนี้มีผู้ชนะแบบคลีนชีทอีก จะมีบันทึกประวัติศาสตร์ออกมาแบบนี้ครับ ถ้าลิเวอร์พูลชนะจะเป็นครั้งแรกที่ออกสตาร์ทแบบไม่เสียประตูตลอด สาม เกมแรกของฤดูกาลเป็นครั้งที่ สาม ต่อจากฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบแปด ต่อ สองพันสิบเก้า ครับ กลับด้านกันถ้าเชลซีชนะจะเป็นครั้งแรกที่ออกสตาร์ทแบบไม่เสียประตูเลยตลอด สาม นัดแรกของฤดูกาลเป็นครั้งที่ สี่ ต่อจากฤดูกาล สองพันสี่ ต่อ สองพันห้า สองพันห้า ต่อ สองพันหก และ สองพันสิบ ต่อ สองพันสิบเอ็ด และทั้งนี้หากเชลซีชนะจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ครับ ที่พวกเขาบุกเอาชนะที่แอนฟิลด์ สอง เกมติดต่อกัน อย่างไรก็ตามนะครับ แฟนสิงห์บลูอย่าเพิ่งยิ้ม อย่าเพิ่งโอ้อวด อย่าเพิ่งโม้ ต้องระวังให้มากนะครับ ตามลัคนาราศีแล้วอาจจะมีเคราะห์ เพราะที่ผ่านมาสิงห์บลูโดนไปแล้วตั้งเจ็ดใบแดงเวลาเจอหงส์ในลีก แน่นอนว่านี่คือทีมที่เล่นแล้วทีมของคุณโดนไล่ออกมากที่สุด ถ้าจะวัดกันที่เกมรุกน่าจะดูเข้าทางเจ้าบ้านแล้วล่ะครับ เพราะว่าผ่าน สอง เกมแรกเนี่ย Red Machine คือทีมที่สร้างโอกาสยิงประตูได้มากที่สุด สี่สิบหก ครั้ง ที่สำคัญพวกเขาเป็นทีมที่เก่งมากเมื่อเล่นในสถานการณ์ที่ยิงก่อน ชนะรวดใน เจ็ด เกมหลัง สี่ นัด ชนะเกมศูนย์และยิง สอง ลูกขึ้นไป แต่รู้หรือเปล่าครับ ทีมไหนคือ สอง ทีมในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่เคยชนะ ห้า เกมขึ้นไป โดยไม่เสียประตูเลย และยิงอย่างน้อย สอง ลูกต่อเกม คำตอบนั่นแหละครับ เชลซีครับ เคยทำเอาไว้ สอง ครั้งนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบ ตอนนั้นทำเอาไว้ หก เกม แล้วก็พฤศจิกายนปี สองพันสิบหก ทำเอาไว้ ห้า เกมนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมก็คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำเอาไว้ ห้า เกมในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า ครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าเจอเก้นคล็อปเนี่ยเหมือนฝันร้ายของโทมัสทูเคิลครับ สิบสาม เกมแรกที่พบกันในอาชีพเขาแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวชนะ เก้า เสมอ สาม ทว่าตอนนี้ฟ้าเปลี่ยนสี สอง เกมหลังสุดเสร็จทูเคิลรัวๆเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่าตลอดชีวิตของคล็อปมีเพียงกุนซือแค่ สาม คนเท่านั้นที่เขาแพ้ สาม เกมรวดนะครับคนแรกคือเฟลิกซ์มากัสนะครับ เคยแพ้ สาม เกมรวดมา สอง ครั้ง สอง ครา นั่นก็คือปี สองพันหก และปี สองพันสิบ ตามมาด้วยโทมัสโดนะครับ ปี สองพันหก แล้วก็โทมัสชาฟปี สองพันเจ็ด เป็นเยอรมันหมดเลยนะครับ แล้วก็ สอง คนหลังเป็นโทมัสอีกด้วย <laughs> เกมนี้จะโดนโทมัสอีกสักคนหรือเปล่าล่ะครับ แต่ทั้งนี้นะครับแฟนเชลซีก็ซ่าไม่ได้อีกครับ เพราะว่าครอปชอบกินเชลซีเป็นขนมเลยครับ เจอกันมา สิบสอง เกมแพ้แค่ สอง ชนะ หก แล้วก็เสมอ สี่ นะครับ ว่ากันที่หน่วยสังหารประตูเนี่ยลิเวอร์พูลน่ากลัวมากครับ เพราะว่าในตอนนี้ สี่ กองหน้ายิงได้หมดแล้วใน สอง เกมที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์หรือว่าร็อบบี้ฟิมิโนรวมทั้งซาดิโอมาเน่แต่ที่ฮอตมากคือเดียโก้จอต้านะครับยิงทั้ง สอง เกมครับ หากเกมนี้ยิงอีกจะส่งตัวเองเข้าอยู่ในคลาสเดียวกับร็อบบี้ฟาวเลอร์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ต่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดานิเอล เดลิชนะครับปี สองพันสิบสาม ต่อ สองพันสิบสี่ และซาดิโอมาเน่ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ต่อ สองพันสิบแปด เป็นผู้เล่นคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลที่ยิงได้ สาม เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกครับ ขณะที่ซาดิโอมาเน่ที่ยิงโคตร world class เลยครับในเกมที่ผ่านมา อันนี้จริงใจนะไม่ได้ประชด เขาเข้าข่ายเจ้ากรรมนายเวรของเชลซีนะครับ แกยิงไปถึง เจ็ด ประตูจาก สิบเจ็ด เกมที่พบกัน มากเป็นอันดับที่ สามสำหรับทีมในอังกฤษเท่าที่พี่ณเดชน์คนนี้เคยยิงเลยนะครับ ที่ยิงมากกว่าเชลซีก็คงมีเพียงแค่แอสตันวิลล่าครับ แกยิงไป แปด ลูก แล้วก็ยิงใส่คริสตัลพาเลสนะครับ สิบสอง ประตูครับ ปิดท้ายกันที่ดาวยิงคนใหม่แต่หน้าเก่าของเชลซีอย่างโรเมลูลูกากูนะครับ หลังจากรอคอยมา เก้า ปี สามร้อยหกสิบ วัน พี่ตู้ก็ยิงประตูแรกให้กับสิงห์บลูทีมชุดใหญ่ได้แล้วอย่างเป็นทางการครับ เมื่อมองย้อนไปกับตัวเลขยามเจอลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าโอเคทีเดียวครับ ห้า เกมแรกเขายิงถึง ห้า ประตูนะครับ แต่ทว่า สิบเอ็ด นัดหลังสุดที่พบกัน กลับมีเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง เอ๊ะ ทำไมแผ่วจังเลยครับ และจากประตูเอาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์ในฤดูกาลก่อนของเมสันเมาท์นะครับ นอกจากประตูนั้นจะเปลี่ยนให้เชลซีได้ สาม คะแนนแล้ว มันยังมีความหมายและความเท่ให้จดจำ เพราะเขาทำได้ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี ห้าสิบสาม วันนะครับ เป็นผู้เล่นเชลซีอายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงประตูชัยได้ที่แอนฟิลด์ครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆนะครับ เอาไว้ประกอบการลุ้นการเชียร์กันให้เกิดความเมามันมากยิ่งขึ้นในเกม Big Match สุดสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นลิเวอร์พูลเจ้าบ้านหรือว่าจะเป็นเชลซีผู้มาเยือน ใครจะได้ สาม คะแนนแล้วเรามาลุ้นกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum Talk ใน อี พี นี้นะครับอ้อก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ไปแล้วครับ
You see lots of players here smash this across the six-yard box. He look, he just picks his
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ